สวัสดีครับนี่ก็ HDR 50 นะครับเมื่อวานที่มาก็แนะนำไปเนาะแต่เสียงมันอาจจะแซ่บๆคือไอ้รีแบตจะหมดครับโอเคนะครับก็นี่ก็ไม่ได้ทดสอบนะฮะก็ลูกค้าซื้อไปก็เอาไปแบบใหม่ๆเลยเนาะครับมีตัวปืนให้นะครับก็ นะครับผมก็ตามเนาะที่เราโชว์กันฮะก็มีคู่มือให้เข้ามา ก็หลายครั้งแล้วครับเนาะอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ฮะพอดีสินค้าหมดครับผมก็ไม่ได้เอามาตลอด ต้องรอเป็นล็อตๆที่ของมามีคู่มือให้นะครับผม ประแจขันวาล์วรุ่นนี้ดีอย่างคือถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะฮะหรือว่าเราทดสอบจนคล่องแล้วเนาะเราใส่ทิ้งไว้นะฮะถึงเราจะใช้งานจึงมาก็ตบเลยฮะฉุกเฉินอะไรก็ว่าไปผมว่าดีกว่ารุ่นอื่นๆต้องเจาะไว้เลยนะฮะ ถ้าเจาะไว้เลยมันก็อย่างว่ามันทำงานตลอดมันต้องรีบยิงทิ้งนะครับงั้นไม่ได้ฮะนี่ครับสวยงามครับผม โม่ก็กดออกมาตามนี้เนาะ นะครับก็ใส่ลูกได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็น่าสะสมอยู่นะครับเป็นรุ่นที่แรงมากๆฮะรุ่นนี้ โอเคนะครับนี่ก็มีโปรโมชั่นแถมแก๊สให้นะฮะ5หลอดเป็นแก๊สของนี่นะฮะจากโรงงานเลยแล้วก็นี่ลูกจะเป็นสีขาวสีดำก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเอานะน่าจะ60 นัดครับเป้า10 แผ่นนี้คูปองเราก็ให้ลุ้นนะครับ ก็ลุ้นรางวัลนะครับว่าโปร2เราก็มีส่วนลดอีกฮะ ก็ลดได้ไปอีกแล้วจะถูกลงไปอีกนะครับจากราคาที่เราจะแจ้งให้แล้วก็มีสะสมแต้มแล้วก็ โปรพิเศษของเราก็จะเป็น นี่ฮะ แถมเป้าอีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น ราคาอยู่ที่ 8,900 นะครับก็ลดไปก็ครับพร้อมส่งฟรีครับโอเคนะครับสนใจรีวิวเฝ้าบ้านรุ่น HDR 50 ก็ทักมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันคลิปใหม่นะครับจากทางร้านบีบีกันพะเยาได้เลยครับ